Come on. Shit.
แหกเราอุ้ยดูถูกดูถูกแหงคนเราอะเนาะ
Damn. This nigga must got the baby dick.
แย่
Yeah.
Five minutes later.
Rise, homie. But Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
เราจะไปทางลัดกัน ลาลาลา ลา
Homie, I'm good.
ลาลา
Uh.
เออ ไปเลยเสือขาว
You gotta watch out, fool.
เอาเอาลงไปดูคนไง
Uh.
ฮะ
Hey, be careful.
Oh sorry
Hey, look out for fools like me.
วิวิทำไม วู้ฮู้ลุยลุยลุยครั้งนี้เล่นแบบ safe safe แล้วได้อยู่ อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ตกเลยแม่
Uh.
Oh sorry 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 โดนด่า ฟักมาเยอะมากตั้งแต่ขับรถมาเนี่ย sorry เพิ่งขับรถครั้งแรก sorry sorry โอ้ไปไหนล่ะ ตรงเลย
Just try to keep it real, Los Santos.
อุ้ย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 ออกทำไมวะกู ลุกขึ้นไอ้หำลุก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 อุ้ยอุ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆ
Five minutes later.
อุ้ย
<laughs> Finally, bitch, when you gonna learn how to move something?
มันหัวเราะมัน
I'll show you how to move something, nigga.
หัวเราะ
Oh shit, the one time.
เราดูสภาพ
Be cool, fool.
รถ
We got the paperwork.
ขายได้กี่บาทเนี่ย
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
โอ้โห
Run. Five minutes later.
โอ้ยโดนนิรโทษกรรม โอ้ยมันออกไม่ได้ เฮ้ยเอ้ยตำรวจก็อยู่ข้างๆหลุยอย่าเพิ่งหนี หลุยคิดว่านี่คือการ บำบัด ดุย นั่งให้เพื่อนกำลังใจพี่
You're listening to Blonde.
แค่หนาวหนาวมันจะมีไข้
And roof access inside with Vegan and Frank.
เอาชิบหายแล้ว ดุยมาเล่นเป็นขวัญถุงให้ดูหน่อย ดุย ดุย เล่นให้ดูหน่อย <laughs> ดุยพี่เปลี่ยนทรงผมแล้ว
Uh.
Thank you I think so. Woohoo. ไหน ขึ้นรถไอ้หนูไป โอเค
Up at the ceiling, watching ceiling fans go round, trying to catch that feeling off instrumental.
Love that car. Oh, hate that car. อันนี้คือต้องสำรวจพื้นที่เหรอ
อืม
ไม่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  please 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 don't โอ้ย
อ่าฮะ
เราจะลดอันนี้ดี
แล้วแต่พี่มาเลย
อุ้ยมันชกฉัน โอ้ย
<laughs> แล้วก็ไปขโมยรถมันนะ <laughs> แล้วก็เหยียบมันด้วย ติดดาว
อุ้ย What the fuck เอ๊ะ คันนี้มันขับช้าจังเลยวะ
ยางแตกเลยอ่ะ
เอา แม่งเอ้ย เอายังหนีได้ยังหนีได้ไปเรายังมีความหวัง
ที่หลบสักที่หนึ่งเข้าไปในบ้านก็ได้
ไปด้วยหมอ ไปด้วย อุ๊ยนักบินอวกาศ มันนั่งไม่ได้หรือเปล่า
เอ๊ะ
โอ้ยไปชนตำรวจนี่หว่าเมื่อกี้ ไม่น่า work ไม่น่า work หนีหนีสาวหนีหนีหนี เอาเอาเป็นไรวะไปสาวหนี
Uh.
Love me love my car ไป let's go วู้ฮู้วิ่ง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 อุ้ยมันคือยากแท้ยิง
I know the asshole you're talking about. I've seen him over at Holly.
Should we run?
Hey, come on, move, fuck off.
Shit! Ah! Shit, dick. You hear me? Shit, dick. You piece of
อุ๊ยรู้รู้รถตำรวจเมื่อกี้รู้อ้าวไอสัตว์อ๋อถ้าขโมยรถทันทีมันก็จะตามเลยใช่ไหม
อือฮึ
Five minutes later.
อุ้ยเครื่องบินอุ้ยเราขโมยเครื่องบินได้ไหม
ได้แต่ไม่ใช่อันใหญ่อันนั้น
อ้าวอันเล็กอันนี้ล่ะอันเล็กอันนี้ล่ะ
ได้อะ
มันเหนื่อยอ่ะเข้าไปหลบในนี้ได้ไหม
ขี่หนีได้อะ
ไม่แต่ว่ายังไม่ขี่อ่ะแบบหลบในนี้
ก็ระวังเครื่องบินระเบิดแค่นั้นแหละ
โอ้ยชิบหายมันถอยหลังไม่ได้เหรอตำรวจวะ
อืมมันมันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้มันมันติดอ่ะ
ตำรวจเยอะชิบหายเลยลงเหอะแล้วไปเอารถบัสอ่ะ run run run
เออเดี๋ยวนะตายไป
โอเคน่าจะตายแล้วว้ายหนึ่งดาวแล้ว
อือฮึ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยไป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  ไม่เคยชินกับการเป็นโจร กูศึกษาหมดแล้ว ไหนว่ากูปีนตรงไหนได้บ้าง มันไม่ได้แอบกูหรอก
อ่าฮะ
<laughs> ด้วยอาหารกับพี่ใช่ไหม
อืมฮึ
ตอนนี้กูเป็นโจรมืออาชีพแล้ว ว้าย กูต้องทำอย่างนี้สินะ
You open your damn eyes.
ทำไม
ที่หมายที่หมายเข้าเขตก่อสร้างนะก่อก่อสร้างอะไรมาหรือเปล่า
ฮะ
ที่หมายเข้าเขตก่อสร้างหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ ทำไม มันไม่
อืม มันมีบางมันมีบางสถานที่ที่มันอันนี้
มันต้องห้ามเหรอ
คือว่าห้ามเข้านะ อันนี้พี่ไม้ก็ดาวศูนย์นะ
โอ๊ย ตกใจ